สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้า จะพาไปผัดมาม่ากันจ้าพี่น้อง เฮาไปเริ่มกันเลย ก็เอาน้ำมันใส่ลงในกระทะแล้วเด้อจ้า ตอนนี้น้ำมันก็ฮ้อนแล้วจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปก็สิใส่พริกแกงลงไปจ้า จ้า พริกแกงกะเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปกะใส่ไข่ลงไปสองหน่วยจ้า ใส่ลงไปเลย สูตรของเอ๋คือตำพริกแกงเด้อจ้าพี่น้อง ตำหอมกระเทียมพริกแห้ง นี่คือสูตรของเอ๋ <coughs> พริกแกงนิดนึง ของแซ่บเนาะ มันก็ฉุนนิดนึง นี่จ้ะ นี่จะผัดใส่เตาไฟเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นชิ้นๆ เนาะ อันนี้จะเป็นหมูหมักเด้อจ้ะ เอ๋จะใส่ไข่แล้วก็ใส่รสดีจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย หมูหมักเป็นชิ้นใหญ่ๆ นี่จ้ะ เอ๋แบบหั่นชิ้นใหญ่ๆ เลย จะได้กัดเลยชิ้นใหญ่ๆ มันอาจจะสุกยากนิดนึง หมูหมักเนาะ หมูหมักชิ้นใหญ่ เอ๋บ่ได้หั่นชิ้นน้อยก็รอแค่แดด นี่จ้ะ ชิ้นแบบเอาหมูไปทอดอะพี่น้อง เอ๋จะหั่นแบบนี้ ต่อไปใส่บิ๊กผัก ดับเบิลผักเยอะๆ เลย ใส่ลงไปเลย เอามือนี่ละว่าสะใจดี <coughs> โอ้ย นี่เน้นผัก <coughs> ขออภัยไอด้วยจ้ะ เต็มกระทะเลยจ้า เต็มกระทะเลย เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดออกมานี่ ยุบเด้ บ่ได้หลายปานนี้เด้ ยุบเลยแหละ เน้นผัก ทานผักเยอะๆ จ้า มีประโยชน์จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า เห็นบ่ ยุบแล้วพี่น้อง จากหลายๆ อ่ะ <laughs> ยุบเลยจ้า เดี๋ยวสิมาปรุงเด้อจ้า ไปที่นี่ พี่น้อง อันนี้จะเป็นเครื่องมาม่าเด้อจ้า เอจะไปผสมกับน้ำเปล่านี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ จัดไปเลย นี่จ้า น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่จ้า รสดี ผงนัวจ้ะพี่น้อง อยากแซ่บก็ต้องใส่ผงนัวไปอีกจ้า จ้า เอจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง นี่จ้า โอ้ย จามจนว่าน้ำมูกออกพี่น้อง ไผเอาสูตรเอไปเฮ็ดก็ได้เด้อจ้า ตำพริกแกง เห็นบ่ ผักหลายๆ พี่น้องเอ้ย ยุบแล้ว <laughs> จับอันนี้ก่อนจ้ะ กระทะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้า นี่จ้า พระเอกของงานจัดไปเลยจ้า พี่น้องจ้า ใส่ลงไปเลย มาคนเลยจ้า นี่จ้า พี่น้อง ยั่วๆ เอลืมบอกเด้อจ้า เส้นมาม่าของเอเนี่ย เอจะบ่ใส่วิธีลวกเด้อจ้า เอจะเอาไปแช่น้ำพี่น้อง แช่น้ำให้มันอ่อน การที่เฮาแช่น้ำอะ มันจะเฮ็ดให้แบบความนัวของมาม่ายังคงที่อยู่พี่น้อง แล้วมันจะบ่เละ เอผัดไปเนี่ยบ่เละเลยเด้ เนี่ย เบิ่งเอผัดไป มันจะบ่มีความเละเหมือนเฮาไปลวกอะจ้ะพี่น้อง ลองเอาสูตรเอไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เส้นมันก็สิคงที่ มันบ่มีแบบว่าเละ บ่มีหยังเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ย เฮาคนมันก็บ่เละเด้ เส้นมันยังเหนียวแบบว่าเป็นเส้นอะ ถ้าเฮาไปลวกจั่งซี้ เอว่าไปคนไปโดนๆ แล้วเส้นมันสิเละ แล้วความนัวของมาม่าหายไปเบิดเลยเด้จ้ะพี่น้อง นี่มันคงความนัวอยู่ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ต่อไปใส่ผักตองโอลงไปโรยเลยจ้า มาคนให้เข้ากันจ้า จ้า อื้อหือ หอม ยั่วๆ เลยจ้ะ จ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง ไปตักใส่จานจ้า ใส่เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง จะแซ่บแฮง โอ้ ยั่วๆ เลยจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เส้นเหนียวนุ่มอ่ะ ใส่ให้เบิดเลยจ้า พี่น้อง เนี่ย แซ่บๆ จ้า โอ้ย เรียบร้อยพี่น้องจ้า ยั่วๆ เลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ท้ายคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนูเอแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า